ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย สำหรับวันนี้ก็ขอต่อวันก่อนเลยนะ ไปจบลงตรงไหนกันล่ะ ตอนที่ท่านบอกว่าเป็นพระ ที่หนัก เป็นพระที่มีกรรมหนัก ที่ท่านปลอมตัว คือทำตัวเป็นพระ แล้วก็บวชแต่ตัว ใจไม่ได้เป็นพระอันนี้จำให้ดีในบรรดาญาโยมผู้ใดบริษัท ร่างกายไม่มีความหมายความบริสุทธิ์มันอยู่ที่ใจ และก็มัวเมาในลาภยศสรรเสริญสุขและกามสุข มีพระที่มีศีลบริสุทธิ์บ้างมีสมาธิตั้งมั่นบ้าง มีวิปัสสนาญาณดีบ้าง ที่เป็นพระอริยเจ้ามาไหว้ท่าน ท่านเลยทำใหญ่ในฐานะที่เป็นเจ้าคุณ กรรมนี้ข้อหนึ่งที่ชวนท่านลงอเวจีมหานรก วันนี้ไม่วิจารณ์เมื่อวานวิจารณ์ซะพอใจ วิจารณ์ให้ญาติโยมทั้งหลายว่าคนที่ห่มผ้าเหลืองในพระพุทธศาสนา อย่านึกว่าดีทุกคน ที่ได้มีความรู้อะไรต่ออะไรดีๆเนี่ยได้ยำซะก็เยอะ ที่พบมันแล้วน่าสลดใจอายเด็ก อาตมาต้องอายเด็กไปด้วยในฐานะที่มีศักดิ์ศรีที่มีรูปร่างหน้าตาคล้ายคลึงกัน แต่ก็เป็นที่น่าเสียดายว่าท่านพวกนั้นท่านก็ด้านที่ยังดีที่สุด ถือตำราชั้นเรียนเก่ง เป็นปริญญาชั้นนั้นท่านได้เป็นปริญญาชั้นนี้ที่มียศชั้นนั้นยศชั้นนี้ แต่พอเด็กๆเขาทำมโนยิทธิคืออภิญญาสมาบัติได้ กลับทำตนเลวเป็นอสุรกุย ใช้วาจาสามหาว ว่าทำไมล่ะ ไปสวรรค์ได้ทำไมไม่อยู่ที่สวรรค์ ไปพรหมได้ทำไมไม่อยู่ที่พรหมลงมาทำไม ไม่วาจาอย่างนี้มันเลวยิ่งกว่าสัตว์เดรัจฉานที่เขาเลี้ยง และสมควรไหมที่จะมีผ้ากาสาวพัดห่มจิตกาย และนอกจากนั้นพระธรรมคำสอนอันใดที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสอนไว้ ฝ่าฝืนคัดค้านทำลายกันด้วยประการทั้งปวง สุขวิปัสสโกเตวิโชชละพิญโยปริสัมมิทปโต ไม่ได้เคยสนใจไม่รู้เรื่องอะไร ดำน้ำไปทางใดก็ไปทางใดทางหนึ่งไม่ยอมรับความดีที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามอบให้ นั่นแหละใครจะนับถือใครก็ช่างเนี่ยเล่าให้ฟัง คุยกันต่อไป อันนี้อีกข้อหนึ่งที่ชวนให้ท่านลงอเวจีทำไมอย่างนั้นนะ เมื่อได้เรื่องแล้วก็ดีใจมากลาคุณลุงกลับ ท่านเจ้าคุณก็ลงนรกไปตามตำแหน่งใหญ่ของท่าน เมื่อคุย อ๋อ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวของท่านนะ เมื่อคุณยายกลับก็เอาเรื่องทรัพย์สินของท่านเจ้าคุณเอามาบรรยาย ให้ฟัง คุณยายก็ตกใจว่าถามว่าพ่อเล็ก รู้มาได้ยังไง ก็เรียนที่ว่าเมื่อคุณยายไปฝั่งโน้นฝั่งโน้นหมายถึงฝั่งพระนครอาตมาอยู่ฝั่งธน ชาวชลบุรีเรียกว่าฝั่งโน้นนะฝั่งพระนครนะเขาเรียกว่าฝั่งโน้น สมัยนั้นจากตลิ่งชันไปก็ลำบากมากต้องมีเรือยนต์หรือว่าเรือโดยสาร ที่บ้านก็ไม่มีเรือยนต์ต้องอาศัย เรือโดยสารขนาดเล็กของพระยาภิรมย์ภักดี ออกก็เป็นเวลาวันหนึ่งเรือออกไปเกิน5 เที่ยว การที่จะแอบ การที่อาตมาจะแอบไปอ่านป้ายที่ข้างนะ แอบไปอ่านป้ายที่เขาประกาศไว้เอามาเบ่งกับคุณยายมันก็ไม่มีทาง เมื่อคุณยายท่านฟังแล้วท่านจะแปลกใจถามว่า ทราบมาได้ยังไง จึงเรียนท่านว่าก็คุณยายไปเยี่ยมศพท่านเจ้าคุณผมก็ไปสืบทางเมืองนรกสิครับ เพราะท่านเจ้าคุณลงอเวจี ท่านลงเรียกมาเล่าความประพฤติเมื่อท่านมีชีวิตอยู่ ท่านเจ้าคุณบอกให้ฟังหมด เนี่ย ท่านไม่มีอะไรเป็นเครื่องปกปิดบอกให้ทราบทุกอย่าง เมื่อพูดจบท่านยายก็เรียกน้าสมใจที่ไปด้วย ให้เอากระดาษที่จดทรัพย์สินต่างๆที่ท่านเจ้าคุณและคณะกรรมการเขียนประกาศไว้นะ คือจดทรัพย์สินของท่านเจ้าคุณที่คณะกรรมการเขียนประกาศไว้ น้าสมใจอ่านให้ฟังให้ท่านฟังเมื่อท่านอ่านแล้วน้าสมใจก็บอกว่า ตรงทุกอย่าง ท่านยายถึงกับเป็นอุทานว่าไม่น่าเลย พระใหญ่โตทำไมเลวทรามอย่างนี้พ่อเล็กไม่เคารพท่านถูกแล้วยายเองเสียอีกยังโง่กว่าพ่อเล็ก นี่แหละไอ้การระบายสีดีๆตรงนี้ทำให้คนดีเขาเสียทรัพย์สิน ทำให้คนดีเขาเสียความดีที่จะเป็นได้เพราะการไหว้พระนี่มีค่าไม่เท่ากัน พระดีอานิสงส์มากพระเลวอานิสงส์น้อยท่านเลวถึงที่สุดเลยไปนรกด้วยกัน ก็สอนให้คนปฏิบัติแบบเดียวกันเวลานี้ก็มีเยอะนะมีเยอะ เวลานี้มีเยอะที่ดึงคนไปในด้านมิจฉาทิฏฐิให้ไปเหมือนกันค้านพระพุทธพจน์บทพระบาลี ว่าในด้านสุขวิปัสสโกคือพระเมตอรหันต์แล้วไม่เห็นอะไร เตวิโชมีวิชาสามคือระลึกชาติได้มีทิพยจักขุญาณ ชละพิญโยแสดงฤทธิ์ได้ปฏิสัมภิทัปโตทรงฤทธิ์ได้และมีปัญญาดีมีความฉลาด แนวปฏิบัติในพระพุทธศาสนามีสี่ระบบ แต่ว่าแต่ละระบบก็มีวิธีปฏิบัติหลายๆสิบวิธีอันนี้เขามีอยู่ แต่ว่ายังมีท่านที่หลับหูหลับตาไม้แหลมแทงลูกตาดำมองไม่เห็นอะไร ถือว่าถ้าใครไม่ปฏิบัติตามฉันอันนี้ไม่ถูก ต้องตามฉันเพียงถูกอย่างนี้มีอยู่ในบรรดาท่านพุทธบริษัท แต่ก็ยังดีใจที่บรรดาเด็กอนุบาลเด็กชั้นประถมเด็กชั้นมัธยม แกปฏิบัติกันได้ดีตามที่ท่านผู้มีพระคุณ เป็นพระก็มีเป็นฆราวาสก็มีช่วยกันสั่งกันสอนค้นคว้ามาแล้วทำได้ เวลานี้มันแค่เดือนพฤศจิกายน 2521 ถึงเดือนกันยาถึงเดือนตุลาคม 2522 ปริมาณที่ท่านสร้างความดีมีศีลห้าเป็นปกติเพื่อเป็นอัตโนมัติ เท่าที่ทราบและที่ไม่ทราบก็ไม่รู้ มีจำนวนคนนับแสนแล้ว ดีใจไหม ที่วันที่ว่าทางบ้านเมืองของเราจะมีคนดีขึ้น ถึงกับมีนักเรียนในร้อยจปร นักเรียนในเรืออากาศนักเรียนในเรือนักเรียนตำรวจ ในร้อยตำรวจนะ มาตั้งใจจะชำนุมตั้งเป็นคณะพุทธศาสนาขึ้น ขอให้กระทรวงศึกษาธิการตั้งเป็นกฎบังคับ แม้เธอก็จะรวมบรรดามหาวิทยาลัยต่างๆคัดคนที่มีศรัทธา และก็รวมนักเรียนต่างๆชั้นมัธยมคือชั้นมัธยมชั้นประถมนี่ต่อไปเยอะแล้วก็มีเยอะเวลานี้เป็นหมื่น พวกนี้ทำตัวได้ดีสามารถรู้สวรรค์รู้นรกรู้พรหมโลกรู้นิพพาน เคยรู้ได้โดยการฝึกจากครูบาอาจารย์เขานี่ไม่ใช่หมายอาตมาเป็นอาจารย์ใหญ่นะ ท่านฝึกกันเยอะหลายสำนักที่เนี่ยขอชมเชยท่าน ที่ท่านสนับสนุนพระพุทธศาสนา และพวกนี้ก็พาคิดว่าถ้าข้าราชการทุกคนไม่กินเหล้า บ้านเมืองจะเจริญมากกว่านี้อันนี้เป็นความคิดของเด็ก แต่ว่าผู้ใหญ่เห็นดีได้ไหมนั่นเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ เป็นว่าประเทศไทยเราจะมีความสุขเมื่อเด็กผู้นี้มีอำนาจบริหารประเทศ เห็นไหม นี่ที่เขามองดูตามมุมที่พระพุทธเจ้าสอนจริงๆนะมีตามนี้ ไม่ใช่เดาสุ่มไปว่าตายแล้วก็สู่นรกไม่มีสวรรค์ไม่มีพรหมโลกไม่มี ไม่สามารถจะมีใครไปได้ ก็ถ้าจะโง่เง่าเต่าตนเป็นวัวเป็นควายก็เป็นแต่คนเดียวสิ จะไปชวนให้ชาวบ้านชาวเมืองเขาเป็นควายไปด้วยนะมันจะมีประโยชน์อะไร ควายเนี่ยมันดีกว่าคนเลวนะ ควายถึงแม้ว่ามันจะโง่ แต่ความจริงควายมันอาจจะไม่โง่แต่มันพูดภาษาคนไม่ได้ มันมีสภาพเหมือนทาสรับใช้ที่ไม่มีค่าจ้าง ก็ยังไม่สายเขายังไม่ทำให้คนดีที่ก็กลายเป็นคนเข้าใจผิดคนเลวไป ไม่เหมือนกับคนจังไรที่ถือความชั่วของตัวเข้ามาหักล้างความดีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ผู้อย่างนี้ได้มาถูกด่าตลอดทั้งหนังสือด้วยและทั้งสถานีวิทยุด้วย แต่อาตมาก็ไม่มีความรู้สึกว่าเขาด่าใคร ถ้าด่าอาตมาอาตมาถือว่าด่าพระพุทธเจ้าอาตมาก็เลยไม่หนักใจ แล้วพระพุทธเจ้าเวลาท่านถูกด่าท่านว่ายังไงเวลาถูกพราหมณ์ด่า พราหมณ์หาว่าท่านแพ้เพราะไม่ด่าตอบ พระพุทธเจ้าทรงตอบว่าอัตถาคตมีความรู้สึกว่า ถ้าใครโกรธอาตมาแล้วก็ด่าอาตมา ถ้าอาตมาไปด่าตอบอาตมาถือว่าอาตมาเลวกว่าบุคคลนั้น นี่เป็นว่าทุกคนเราถ้าจะมองตามความเป็นจริงในหลักพระพุทธศาสนา ด้วยการบรรลุมรรคผลย่อมไม่เหมือนกันแต่เหมือนที่ตัดกิเลสแต่จริยาที่ถึงการบรรลุก็เหมือนกับคนกินอาหาร จะให้ปนิยมกินรสอย่างเดียวกันและอาหารอย่างเดียวกันมันไม่ได้ เขาจะกินยังไงมันก็อิ่มท่านี้ก็จะดีทมไป เวลานี้เนี่ยมีเยอะแยะแต่มารู้สึกยิ้มยิ้มในใจ ว่าเธอจะยังไงก็ช่างเถอะฉันแก่แล้วไม่ช้าฉันก็ตาย ยังไงไงก็ตายฉันไม่ไปก็เธอหรอกให้อเวจีหรือโลหะกุมพีหรือว่าอะไรล่ะ ลืมนรกอีกสักขุมใหญ่ซะด้วยที่โลกันตานรก อเวจีหรือโลกันตานรกก็ไม่ขอไปด้วยนะจะไปก็เชิญไปตามอัธยาศัย มาคุยกันตามหนังสือต่อไปนี่กล่าวว่า นี่เป็นมุมหนึ่งของนรกที่ใครๆก็สามารถจะเห็นได้ ถ้าบวชเพื่อความเป็นพระ แต่ว่าถ้าเขาบวชกันเพื่อแสวงหาความรู้เป็นอาชีพ หรือว่าเพื่อยศถาบรรดาศักดิ์หรือว่าลาภผล เพื่อเป็นเหยื่อล่อสตรีที่เห็นว่าดีงาม ท่านก็ตาม ท่านไปตามท่านเจ้าคุณองค์นี้ก็แล้วกัน ถ้าบวชแล้วปฏิบัติตามพระคำปฏิญาณที่ให้ไว้ เมื่อวันบวชว่านิพพานัสสะสัจจิกิริยายะเอตังกาสาวังเกตวา ปัปพาเชธรรมังพันตีเขียนตัวหนังสืออาจจะพลาดพลั้งไปบ้างก็ช่างมัน แปลว่าท่านหลายข้าพเจ้าขอรับผ้ากาสาวพัดเพื่อทำให้แจ้งสมนิพพาน เป็นนั้นว่าเมื่อก่อนนี้เวลาจะบวชก็ใช้คำปฏิญาณตนแบบนี้เวลานี้เขาเลิกไปเสียแล้ว เพราะอะไรก็ว่านิพพานไม่มีนิพพานไม่ดีและเวลาบวชก่อนจะบวชจนจะภาวะเป็นพระ ท่านอุปัชฌาย์ก็สอนจากปัญญากกรรมฐานที่เราเรียกกันว่ากายคตานุสติกรรมฐาน ถ้าอยากจะทราบว่าพอบวชเข้ามาแล้วนะใครปฏิบัติกันบ้าง นี่ เวลาบวชปฏิญาณไม่อย่างหนึ่งศึกษาในวันบวชนั่นเองสอนกันอุปัชฌาย์สอนกับตาย แต่สงสัยเหมือนกันนะ ว่าอุปัชฌาย์ บางองค์ ทำมันเปล่าก็ไม่ทราบ ที่ว่าก็ไปตามแบบอุปัชฌาย์เวลานี้ต้องสอบกัน ทำอะไรต่ออะไรกันแต่ว่าสอบอะไรมาก็ไม่ทราบ สอบความเป็นอุปัชฌาย์แล้วก็สอบหรือว่าสอบวิชาหากินกันแน่ อุปัชฌาย์จริงๆสมัยก่อนเขาต้องควบคุมพระเอาว่ากันมาดีกว่า เมื่อพูดเรื่องนี้ก็พูดให้มันชื่นใจ เพราะว่าโดนอลัชชีเล่นงานมามาก ที่สามารถทรงตนมันได้ถึง50 พรรษาเศษ เกือบจะ50 พรรษาอยู่แล้ว ก็ยังดีที่อลัชชีไม่กระทืบตาย แต่เวลานี้ไม่ยอมให้อลัชชีกระทืบแล้วนะจะเป็นอลัชชีอันดับไหนก็ตาม ไม่ยอมให้กระทืบแน่นอนแล้วเพราะว่ามีกำลังประมาณสัก300,000เวลานี้มีกำลังที่เป็นกำลังเองจริงๆประมาณสัก300,000เศษ แต่ว่าถ้าไป 2-3 เดือนจากเดือนตุลาคมนี่มันจะเลยกว่านั้นไปอีก ตุลาคม 2512 ไอ้กำลังนี่ไม่ใช่กำลังอันธพาลกำลังที่คนเห็นความดีของพระพุทธศาสนา หากว่าพวกราชีเห็นว่าไม่ควรจะร่วมก็จะขอแยกนิกายออกมาเป็นพุทธนิกาย นี่เราว่ากันเฉพาะอลัชชีนะ แต่พระที่มีความดีทรงศีลทรงสมาธิทรงปัญญา อย่าเข้ามายุ่งนะ อย่านึกว่าไปว่าท่านถ้าท่านองค์ไหน คิดว่าว่าท่านขอบรรดาญาโยมทั้งหลายจงทราบ ว่าพระองค์นั้นคืออรัชชี เพราะก็ว่าอลัชชีคนหน้าด้านที่ไม่มีความอายทำลายพุทธศาสนาคนดีก็อย่ายุ่งสินอนเฉยๆให้สบายๆใจ ดูตัวอย่างพระพุทธเจ้าท่านถูกด่าถูกว่าถูกนินทาท่านว่าอะไรใคร เนี่ยอาตมาก็ไม่เคยว่าอะไรใครว่าแต่บอกให้เราฟังว่าอลัชชีอย่ายุ่ง เวลานี้มาก่อนมองดูว่าใครจะเป็นคนดีมั่งใครจะเป็นอลัชชีมั่งมองมานาน เวลานี้เข้าใจดีแล้วว่าใครเป็นใคร บางความจริงด้านศาสนานี่ควรจะสังคายนาสักทีหนึ่งใครสังคายนาคน อย่าสังคายนาตัวหนังสือ ดูว่าถ้าไม่ดีก็เอาไปหิไปใช้หมดมันรกวัดรกสถานที่เปลืองข้าวชาวบ้าน ทำให้ชาติจะต้องสลายตัวไปด้วยถ้าทางด้านศาสนาไม่ดีทำให้คนแตกความสามัคคี อินเดียเนี่ยต้องเป็นเทศเป็นทาสเขาก็เพราะเรื่องของศาสนาคนในศาสนาไม่ดี เวลานี้พวกเราก็เริ่มแล้วนะเริ่มแล้วเริ่มมานานแล้ว แบ่งคนเอาเป็นก๊กเป็นเหล่าเพราะเรื่องศาสนาเริ่มแล้วนะ คนที่จะมองกันบ้างไว้ ได้บ้าง คุยกันต่อไปเป็นว่าท่านที่บวชเพื่อเข้าพระนิพพานทุกองค์นะ ว่าท่านที่บวชจริงๆเนี่ยก็บวชเพื่อหวังจะเข้าพระนิพพานทุกองค์ เรื่องเห็นนรกจะเอาแบบฉบับของเจ้าเด็กนี่เป็นครูนะมันก็ไม่ยากอะไรเลยนะเอาเด็กนะอาตมานี่ไม่ขอไม่จะพูดปฏิปทาเวลานี้ หนังสือนี้พูดปฏิปทาเมื่อเป็นเด็กอายุ12 ปี และคุณยายหลังจากทราบเกียรติยศคือความดีเด่น ระดับอเวจีของเจ้าท่านเจ้าคุณมหานรกแล้ว ต่อจากนั้นท่านยายก็พยายามหาแต่พระที่ควรบูชาเท่านั้นนี่บูชาและปฏิบูชัง การบูชาบุคคลที่ควรบูชาเอตัมมังกโนตัมมัง เป็นรวมอุดมมงคล คนที่เป็นนักดูพระก็คือเจ้าเล็ก คนเรียนตายนั่นเอง เมื่อท่านยายปรึกษาจะหาพระมาเทศ เจ้าเล็กก็ต้องไปหาตาลุงท่านลุงนะ ท่านลุงก็ชี้พระพอที่จะพบได้ในสมัยนั้นอยู่ไม่ไกลเกินไปก็คือหนึ่ง ท่านพระครูพิทักษ์สุวรรณบรรพต คณะ11วัดสะเกษจังหวัดพระนคร ท่านอาจารย์พริ้งวัดมะกอกจังหวัดพระนคร หลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญ หลวงพ่อปานวัดบางนมโคอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา หลวงพ่อปั้นวัดพิกุลอำเภอบางบานจังหวัดพระนครศรีอยุธยา หลวงพ่อสุนวัดบางประหมออำเภอบางบานจังหวัดพระนครศรีอยุธยา หลวงพ่อหน่องวัดคลองมดันอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี หลวงพ่อเนียมวัดน้อยอำเภอบางประมาจังหวัดสุพรรณบุรี ท่านลุงบอกว่ามีอีกมาก ที่เป็นพระอริยะก็มีเป็นพระโพธิสัตว์ก็มี ที่บอกมาแล้วนั้นมีทั้งพระอริยะแล้วก็เป็นทั้งพระโพธิสัตว์ด้วย ทำบุญได้ผลมากกว่าการลงทุนบางท่านเวลานั้นก็เป็นเด็กเล็กแต่ท่านบอกว่าต่อไปจะเป็นพระดี แต่ให้หาท่านที่มีเป็นพระดี เวลานั้นเป็นพระแล้วที่ยังไม่พระท่านก็บอกไว้ด้วยนะว่าคนนั้นคนนี้ต่อไปเป็นพระก็เป็นพระดี อย่างหลวงพ่อวัดปากน้ำภาษีเจริญนี่รู้สึกจะเป็นเด็กอยู่สมัยนั้น ท่านก็บอกไว้ก่อน ท่านยายเคยรู้จักหลวงพ่อปานมาก่อนนะ เมื่อเห็นว่าหลวงพ่อติดอันดับ ติดบัญชีพระดีก็เลยไม่ไปไหนก็หลวงพ่อปานแก่เพราะใกล้ คือยึดความรู้ที่หลวงพ่อปานสอนแบบง่ายๆ ท่านภาวนาว่าพุทโธ เวลาที่ท่านจะตายท่านภาวนาไปภาวนาไปพอสิ้นเสียงคำพุทโธก็สิ้นลมปราณ คือพอขาดเสียงท่านก็หมดลม หมดลมพอดี ตอนจะตายถามท่านว่าคุณยายเห็นอะไรครับ ท่านตอบว่าเห็นพระพุทธ ถามท่านว่าสวยไหมครับท่านบอกว่าสวยมาก และท่านก็บอกว่าพระท่านสวยมากขึ้นทุกทีทุกที ในที่สุดหลวงพ่อ องค์ยิ้มนะ หลวงพ่อองค์ที่อาตมาเห็นองค์ยิ้มท่านก็มา เวลาที่ใกล้ท่านจะใกล้จะสิ้นลมปราณเต็มที หลวงพ่อองค์ยิ้มมา แต่ท่านก็มีสติดีมากท่านยิ้มทั้งที่ปากก็ว่าพุทโธ ท่านบอกว่าพ่อเล็ก หลวงพ่อองค์ยิ้มของหลานมาหายายแล้ว เสียงท่านเกือบจะไม่มีและแผ่วเต็มที แต่ว่าคนนั่งไกลสัก2 วาได้ยินถนัด ยังไม่เรียนถามว่าคุณยายเขารับ คุณยายอยากจะไปไหนเขารับ คุณยายตอบบอกว่า ท่านบอกว่าท่านบอกว่าท่านจะพาไปไหนท่านก็พาไปได้ แต่ก็กลับเรียนว่าถ้าคุณยายอยากจะไปไหนนะหลวงพ่อองค์ยิ้มเนี่ยท่านพาไปได้ทุกแห่ง ท่านใช้ยิ้มส่งในสมัยผมจะไปนรกท่านใช้ยิ้มส่ง คุณยายก็บอกว่ายายไม่อยากจะเกิดยายเบื่อการเกิดด้วยเกินหลาน เธอถามท่านว่า จึงได้เรียนถามท่านว่า ท่านว่าอะไร ตอนนี้นะ ท่านเบื่อเกิดถามว่าท่านว่ายังไงครับตอนนั้นฟังไม่ถนัด ท่านก็บอกว่าพ่อเล็ก เดี๋ยวก่อนนะจะพลาดบรรทัด ท่านบอกว่าถ้าคุณยายบอกว่าท่านหลวงพ่อยิ้มท่านบอกว่า จะเอาไปพักไว้ที่ไม่ต้องกลับมาเกิด อ๋อ ตอนนี้ฟังดีนะ เมื่อถามคุณยายว่าคุณยายอยากจะไปไหน หลวงพ่อเนี่ยหลวงพ่อยิ้มท่านพาไปได้เสมอ ก็เรียนถามว่าคุณยายเนี่ยอยากจะไปไหนเขารับ คุณยายก็บอกว่า ท่านบอกว่าท่านไม่อยากจะเกิด เพราะว่าท่านเกิดมาคราวนี้ท่านเบื่อมากจริงๆ ถ้าได้ยินหลวงพ่อปานบอกว่าเกิดเป็นคนก็ลำบากอีก เกิดเป็นเทวดาแล้วพรหมก็ลำบากอีก หมดวาสนาบารมีก็ต้องกลับมาเกิดเป็นคน แต่ว่าคุณยายเนี่ยท่านไม่อยากกลับมาเกิด ก็เลยกราบเรียนนะบอกว่าถ้าอย่างนั้นคุณยายก็กราบเรียนหลวงพ่อองค์ยิ้มก็แล้วกันนะครับ ถ้าท่านรับได้ยังไงคุณยายบอกกับผมด้วย แต่จะถามว่าเวลานั้นที่พูดกับคุณยายก็เห็นหลวงพ่อองค์ยิ้มไหม ก็ต้องกราบเรียนและเรียนกับท่านผู้รับฟัง ว่าปกติเห็นท่านสวยจริงๆวันนั้นท่านมาสวยอารามแล้วก็ยิ้มสวย ยิ้มน้อยๆยิ้มไม่มากๆนะยิ้มนะไม่ใช่แย้ม เป็นนั้นว่าคุณยายบอกว่าเมื่อยายบอกนะท่านยิ้ม ท่านยิ้มแล้วท่านก็ตรัส ท่านก็บอกว่า เอาอย่างนี้กันนะเอางี้กันแล้วกันมหาอุบาสิกา แต่ตถาคตจะพาเธอไปในที่ ที่อันหนึ่ง เป็นแดนที่มีความสุขไม่ต้องกลับมาเกิดอีก และต่อไปก็จะสบายมาก ท่านยายจึงได้เรียกว่าพ่อเล็ก พ่อเล็ก มาหายายหน่อยก็บอกว่าเรากราบเรียนท่านเวลานั้นตาท่านพร่ามองไม่เห็นแล้วล่ะ มันใกล้จะตาย ก็กราบเรียนว่าคุณยายครับผมนั่งอยู่ติดคุณยายนี่เอง ท่านบอกเออดีแล้วลูกถ้าไม่เรียกหลาน ถ้าเรียกลูกดีแล้วลูกช่วยจุดธูปให้ยาย5 ดอกนะ แล้วก็ดอกบัวมา5 ดอกเขาว่าดอกบัวเนี่ยตามปกติท่านมีเป็นประจำมีไว้เยอะแช่น้ำไว้ แล้วจุดเทียนให้ยายด้วยนะ ยายจะไปไหว้พระจุฬามณีเอ๊ะ เวลานี้นะยายเห็นที่อยู่ของยายแล้วนะ หลวงพ่อองค์ยิ้มท่านชี้ให้ดู แล้วก็ถามว่าสวยไหมครับคุณยาย ว่าสวยเหลือเกินถามว่าคุณยายครับ บ้านของคุณยายที่อยู่คุณยายอยู่ตรงไหนครับหนึ่งจุด ใกล้ที่จุดคือภูมิเทวดาท่านบอกว่าไม่ใช่ ไกลไปนิดหนึ่งลุกเทวดาท่านบอกว่าไม่ใช่ ไกลไปหน่อยหนึ่งอากาศเทวดาคือจาตุมหาราช ชั้นดาวดึงส์ชั้นยามาชั้นดุสิตชั้นนิมารดีชั้นประนิมิตวสวัสดี แต่ก็บอก6 ชั้น ยายก็เห็นไม่ใช่แล้วหลาน ไม่ใช่บ้านยายเลยไปกว่านั้น ถามว่าพรหม16 ชั้นใช่ไหมครับท่านก็บอกไม่ใช่ อรูปพรหมใช่ไหมครับท่านบอกโอ้อรูปพรหมเบื้องว่างยายไม่อยู่ล็อกไม่มีบ้าน ถามบ้านคุณยายอยู่ที่ไหนนะครับ ท่านก็บอกว่าพระท่านไม่ให้บอกลูก พระท่านไม่บอกว่าที่ตรงนี้ไปแล้วจะไม่กลับแม้สวยจริงๆสวยจริงๆนะลูกนะ บ้านยายสวย เอ๊ะบ้านพ่อเล็กก็สวยนะลูกนะ ลูกเห็นบ้านลูกไหมก็เลยบอกเห็นครับ แต่ว่าเวลานี้พ่อเล็กเห็นไหมบ้านยายตอนนั้นอาตมา ยังเป็นเด็กนะตอนนั้นนะยังไม่มีปัญญาตอนแรกไม่เคยเห็น ก็เลยถามพระท่านว่าจะเห็นได้ไหมท่านบอกเห็นได้ พอท่านบอกเห็นได้ก็เห็นจริงๆแหมไม่ไหวเลย สวยมองดูได้แสงแสบตา เป็นว่าแสบตาแสงจ้าเข้าลูกตาสวยมากน่ารัก เอาเป็นอันว่าคุณยายให้จุดธูปจุดเทียนท่านบอกว่าท่านจะไปไหว้พระจุฬามณี ยายเห็นบ้านยายแล้วทำไมอย่างนั้นท่านชี้ให้ดู เมื่อจุดธูปเสร็จท่านก็บอกให้ทราบท่านบอกว่า ท่านขอลาทุกคนนะ อะไรที่ร่วงเกินกันให้ต่างคนต่างให้อภัยกัน แล้วท่านก็ว่าพุทโธพุทโธพุทโธไปจนสิ้นลมปราณ เมื่อคุณยายตายก็เลยถือโอกาสไปส่งท่านลง ไปหาท่านลงไม่ใช่ส่ง เมื่อคุณยายตายแล้วก็ย่องไปหาท่านลงตามวิสัย เมื่อพบแล้วถามว่าคุณยายไปอยู่ที่ไหน ท่านลุงบอกว่าอยู่ดาวดึงส์เอ๊ะ เราคุณยายไม่ได้อยู่ดาวดึงส์นี่ครับเลยไป ถามว่าท่านยายเกิดอีกไหมท่านลุงบอกว่า ก็บารมีเขาดีเขาจะไปนิพพาน เขาดีเขาจะนิพพาน เขานิพพานบนสวรรค์ ฉันฟังแล้วก็ไม่รู้เรื่องได้ถามว่าคุณยายท่านบอกว่า ท่านจะไปอยู่ที่ไม่เกิดแล้วทำไมอยู่ที่ดาวดึงส์ ท่านลุงบอกว่า หนู หลาน เวลานี้หลานถามว่าเวลานี้คุณยายอยู่ที่ไหน ก็เวลานี้คุณยายยังไหว้พระจุฬามณีอยู่ที่ดาวดึงส์ ให้ลุงตอบไปยังไงล่ะ แล้วก็ท่านถามนั่นต่อไปแล้วหลังจากนั้นอยู่ดาวดึงส์ชั่วคราว และคุณยายก็ไปที่ไม่กลับมาเกิดคือพระนิพพาน ถ้าถามท่านลุงว่าแล้วลุงเห็นนิพพานมาบอกลุงเห็น ถามลุงเห็นได้ยังไงท่านบอกลุงเป็นอนาคามีนะ ที่ตอนนั้นก็เลยไม่รู้อนาคามีใครเขาคากันอยู่ตรงไหนก็ไม่ทราบ และไม่รู้เขาคากันยังไงเพราะบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททุกท่าน จะคาหรือไม่คาก็ตามใจเวลาหมดแล้วมันก็ต้องคากันอยู่แค่นี้ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาก่อนขอขอบคุณบรรดาญาโยมพุทธบริษัทที่อดทนใจรับฟัง นักพูดบ้าๆบอๆวันนี้ขอลาแล้วขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล ที่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทุกท่านผู้รับฟังสวัสดี